นะครับ remap เตรียมเริ่มประกอบแล้วให้แล้วนะครับอย่าเพิ่งมาลากออกนะครับ เทอร์โบอะไรก็ล้างไว้หมดแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะตีตาน้ำพวกอะไรสั่งมาหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดู ตัวเครื่องมัน ตัวเครื่องก็เตรียมวางข้อนะครับเตรียมวางข้อ ตอบเปิดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับล้างเรียบร้อย นะครับก็เตรียม อุปกรณ์เตรียมล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ลูกแหวนนะครับ ลูกแหวนอะไรต่างๆนะครับชาร์ป ก็จะเป็นชาร์ปเมนก็จะเลือกกันตามเบอร์นะครับตามสีพวกอะไรต่างๆก็เตรียมพร้อมเอาประเก็นฝานะครับ ประมาณนี้ ไอ้แสบแอน พอจะทำงานเว้ย นะครับเป็นลูกไซส์50เลยครับ ตามไซส์เป็นลูกแท้นะครับลูกแท้ที่สุดเลย นะครับ ลูกนี้เอาไปลงกลึงมามีถลอกนิดหน่อย นะครับ ประมาณนี้โอเค ไอ้แสบมันปวดฉี่มันจะเรียกว่าฉี่ปะ นะครับ อย่าเพิ่งมาลากออกนะครับกำลังทำให้เพราะ เครื่องมันโทรมมากนะครับโอเค